ด่วนพื้นที่รับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ พร้อมรับฝนชุดใหม่ อิทธิพลหย่อมแอลกำลังแรง สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ แต่เป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น พื้นที่ที่มีฝนตกหนักลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่วันพรุ่งนี้อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง จะเหนี่ยวนำทำให้ร่องมรสุมเริ่มเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราอีกครั้ง นั่นจะส่งผลอย่างไรต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง ไปติดตามรายงานพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาถึงสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา มีพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น ยี่สิบสาม จังหวัด อันได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ เลย อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู ระยอง ภูเก็ต ยะลา นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง และสตูล รวม หนึ่งร้อยสอง อำเภอ สี่ร้อยสิบเก้า ตำบล สองพันสองร้อยหกสิบหก หมู่บ้าน พ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบ หกหมื่นเก้าพันเก้าสิบสาม ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง ราย และได้รับบาดเจ็บ สิบเก้า ราย โดยปัจจุบันข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ สี่ จังหวัด สิบเก้า อำเภอ เจ็ดสิบสาม ตำบล สองร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้าน พ่อแม่พี่น้องยังคงได้รับผลกระทบ สี่พันยี่สิบหก ครัวเรือน หน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังเร่งดูแลและให้ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องอย่างต่อเนื่อง แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ ขอให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว เมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้ร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนและสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง จะเหนี่ยวนำทำให้ร่องมรสุมเลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นหอบนำความชื้นพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ กับมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้น และอาจมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า ในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่างของภาค ส่วนในช่วงดึกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่างทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้จะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยมีโอกาสเกิดฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง ในขณะที่ช่วงเย็น กลุ่มฝนยังคงแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และบริเวณทางด้านทิศตะวันออกของภาค ซึ่งมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง ในขณะที่ช่วงดึกจนถึงช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง นอกจากนี้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ